สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พ้อกันอีกแล้วจ้ากับคนมักเลาะเลขเด็ดพารวยจ้ะ วันนี้คนมักเลาะเลขเด็ดพารวยเนาะค่ะ กะสิพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ มาเบิ่งแนวทางหวยลาวพัฒนาค่ะ สูตรคัดพิเศษ 2 ตัวบนล่าง งวดประจำวันที่ 24 ค่ะ เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2566 เนาะค่ะ ก่อนอื่นแอดมินก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC ค่ะ สวัสดีทาง FC ใหม่พี่น้องจ้า แล้วก็สวัสดี FC เก่านำ แอดมินก็ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะค่ะพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยเนาะค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามเป็นกำลังใจคนมักเลาะพารวยนำเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนเลยเนาะพี่น้องจ้า คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ชมเพื่อความบันเทิง เราฟังคำเตือนแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดก็จะพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ มาสรุปผลเนาะพี่น้องเนาะ มาสรุปผลแนวทางลาวพัฒนาสูตรคัดพิเศษงวดประจำวันที่ 22 ค่ะ เฮากลับมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าแนวทางที่แอดได้ให้ไปผลออกมาเข้าหรือหลุด สำหรับสูตรคัดพิเศษเนาะค่ะ สำหรับสูตรคัดพิเศษงวดวันที่ 22 ค่ะ แอดก็ให้สายวิ่งรูดไปที่เนาะค่ะเนาะ เด่น 7 เด่น 7 เด่น 9 ค่ะพี่น้องจ๋า เด่น 7 เด่น 9 จะเป็นสายวิ่งรูดเนาะค่ะ มาเบิ่งผลค่ะ สำหรับผลค่ะพี่น้องจ๋า 46 26 42 46 26 42 สองตัวบนจะเป็น 42 เนาะค่ะเนาะ สองตัวบนจะเป็น 42 แอดให้เด่น 7 เด่น 9 เพราะฉะนั้น 42 ก็หลุดไปจ้ะ สองตัวล่างจะมีสองคู่นะพี่น้องจ๋าเนาะ จะมีสองคู่ คู่แรกจะเป็น 46 ค่ะ 46 มาจากสองตัวแรกของชุดหกตัวค่ะ แอดได้ 63 เพิ่นมา 64 พี่น้องจ๋า กะหลุดไปเนาะค่ะ ล่างคู่ที่สองค่ะ จะเป็น 26 ค่ะ 26 มาจากสองตัวแรกของชุดสี่ตัวค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับ 26 แอดได้ 62 เนาะพี่น้องเนาะ แอดมา 62 ค่ะ มาอยู่ในกลุ่มชุดกันเนาะพี่น้องจ๋า อาจจะบ่แม่นตัวแต้มสีแต่กะมาเนาะค่ะเนาะ 62 ค่ะ ก็ได้เฮกันไปสองตัวล่างค่ะ แอดมินก็ขอแสดงความดีใจกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC นำเนาะค่ะ สำหรับท่านใดที่ตามแนวทางของแอดคนมักเลาะพารวยจ้ะ กะเดี๋ยวมาตามต่อพี่น้องจ๋า มาตามต่อกับแนวทางลาวพัฒนาค่ะ สูตรคัดพิเศษเนาะค่ะเนาะ งวดประจำวันที่ 24 ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางตัวเลขเนาะค่ะ แอดก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์กลุ่มพี่น้องจ๋า สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC เนาะค่ะเนาะ ท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางกับแอดเนาะค่ะ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยเนาะพี่น้องจ๋า จะมีทั้งกลุ่มฟรีแล้วก็กลุ่ม VIP ค่ะ มี 2 กลุ่ม มี 2 แนวทาง มี 2 กลุ่มให้เลือกเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ บ่แม่นมี 2 แนวทาง แต่ละกลุ่มก็มีหลากหลายแนวทางเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ แบ่งปันบ่ว่าจะเป็นลาวพัฒนาค่ะ ฮานอยค่ะ นิเคอิเช้าบ่ายค่ะ ดาวโจนส์ค่ะ ลาวมัดรวมเนาะค่ะเนาะ แล้วก็หวยรัฐบาลไทยค่ะ แล้วก็มีฮั่งพร้อมพี่น้องจ๋า มีจีนเนาะค่ะเนาะ มีแนวทางสองกลุ่มจะมีแนวทางแบบเดียวกัน แต่ว่าแตกต่างกันที่จำนวนเนาะพี่น้องจ๋า แตกต่างกันที่จำนวนตัวเลขเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆพี่น้องๆสนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยเนาะค่ะ เฮาได้กลุ่มแนวทางแล้วเนาะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวแอดก็จะพาเพื่อนๆพี่น้องๆเนาะค่ะ มาเบิ่งค่ะ มาเบิ่งแนวทางงวดวันที่ 24 ค่ะ สำหรับตัวเด่นหรือว่าสายวิ่งรูดเนาะค่ะเนาะ ตัวเด่นหรือว่าสายวิ่งรูดค่ะ แอดคำนวณออกมาแล้วพี่น้องจ๋า ได้ที่เด่น 7 เด่น 9 เนาะพี่น้องจ๋าเนาะ ได้สายวิ่งรูดแอดได้ตัวเดิมเนาะพี่น้องจ๋า ก็คือ 7 กับ 9 เนาะค่ะเนาะ 7 กับ 9 มาเบิ่งชุดเด่นเนาะค่ะ ว่าแอดให้ตัวใดไปสำหรับชุดเด่น สำหรับชุดเด่นเนาะพี่น้องจ๋า หลัก 7 ค่ะ หลัก 7 แอดให้ที่ เอาปากกาแดงเขียนเลยเนาะ 79 70 71 99 90 91 ค่ะ อันนี้จะเป็นชุดเด่นค่ะพี่น้องจ๋า มาเบิ่งชุดกันเนาะค่ะ 73 74 75 93 94 แล้วก็ 95 ค่ะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งพี่น้องจ๋า อย่าลืมไปกลับทุกครั้ง แล้วก็อย่าลืมว่าแนวทางของแอดคือ 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะ 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกลับหัวเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกลับหัวค่ะ อันนี้ก็จะเป็น 76 66 ค่ะ 60 61 พี่น้องจ๋า 63 63 มาทางนี้เด้อ 63 64 แล้วก็ 65 เนาะค่ะ มัก 6 กะจับ 6 พี่น้องจ๋า มัก 9 กะจับ 9 บ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับหลักชุดกันเนาะพี่น้องจ๋า ชุดกันแอดให้เน้นที่ 74 กับ 94 เนาะพี่น้องจ๋าเนาะ 74 กับ 94 ชุดเด่นค่ะ แอดให้เน้นที่ 79 99 หรือว่า 76 เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ 71 91 ค่ะ หรือว่า 61 เนาะพี่น้องจ๋า ตัวแต้มสีคือตัวเด่นเนาะพี่น้องเนาะ ตัวแต้มสีคือตัวเด่นตัวเจาะค่ะ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มักก็จดไว้แคปไว้เนาะค่ะเนาะ บ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านได้เลยเนาะค่ะ ก่อนออกไปเนาะค่ะเนาะ จะได้ก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามค่ะพี่น้องจ๋า เป็นกำลังใจให้คนมักหล่อพารวยนำเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคนมักหล่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ มาฝากมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้รับชมกัน สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอตัวลาแล้วเนาะพี่น้องจ๋า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ